รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องหวาหวาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะเราก็ได้มีการพูดถึงค่ายกักกันนาซีเอาวิชที่โปแลนด์นะคะ ก็จะมีชื่อของบุคคลคนหนึ่งปรากฏขึ้นมาในคลิปนะคะ นั่นก็คือนายแพทย์โจเซฟแมงเกเล่นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเขากันว่าบุคคลคนนี้เป็นใครกันและมีความโหดร้ายเหี้ยมโหดอย่างไรบ้างนะคะ ในประวัติศาสตร์ มีแพทย์ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการรักษาผู้คน คิดค้นนวัตกรรมและวิธีช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์กันมากมาย และหลายคนได้รับผลกระทบจากการทำงาน ส่งผลต่อสุขภาพของพวกเขาเอง ในทางตรงกันข้าม ประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็ปรากฏแพทย์ที่ทดลองอันโหดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ในช่วงสงคราม ซึ่งก็คือโจเซฟ เมนเกเลอร์ และชื่อของเขาปรากฏในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งมีการสังหารชาวยิวจำนวนมาก เขาคือเจ้าของฉายาเทวทูตแห่งความตาย เป็นนายแพทย์นาซีแห่งค่ายเอาวิช ค่ายกักกันและพื้นที่สังหารหมู่ชาวยิวของนาซีในโปแลนด์ เขาเกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคมค.ศ. 1911 ในเมืองกุนสเบิร์ก แคว้นบาวาเรีย โจเซฟเริ่มเรียนด้านปรัชญาในช่วงทศวรรษที่ 1920 ซึ่งทำให้เขาได้รับอิทธิพลทางความคิดด้านเชื้อชาติจากอัลเฟรด โรเซนเบิร์ก ผู้วางรากฐานอุดมคติทางเชื้อชาติของนาซี จากนั้นโจเซฟเข้าศึกษาต่อด้านแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย University of Frankfurt am Main โจเซฟได้รับการบรรจุเข้าเป็นหนึ่งในกองกำลัง SA ฝ่ายจู่โจมของนาซี ในปีค.ศ. 1933 จากนั้นจึงได้ร่วมทีมวิจัยของสถาบันชีววิทยาพันธุกรรม และการรักษาอนามัยทางเชื้อชาติที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ เมื่อปีค.ศ. 1934 เมื่อสงครามเริ่มขึ้น เขาจึงได้เป็นเจ้าหน้าที่แพทย์ประจำซุสตาเฟตหรือ SS กองกำลังติดอาวุธของนาซีที่ขึ้นมาแทนที่ SA ก่อนที่ได้รับหน้าที่ให้เป็นหัวหน้าคณะแพทย์ประจำค่ายเอาวิชในปีค.ศ. 1943 ที่เอาชวิทซ์โจเซฟคือผู้ที่คัดเลือกนักโทษชาวยิวที่ถูกส่งตัวมาว่า จะให้นำไปใช้แรงงานหรือจะให้นำไปรมแก๊สเพื่อสังหารในทันที มีผู้อ้างว่าเขาทำหน้าที่ที่น่าจะสร้างปมซับซ้อนทางจิตใจเช่นนี้อย่างเต็มใจ โดยไม่มีความรู้สึกกดดันใดๆ และด้วยความทะเยอทะยานที่จะสร้างงานวิจัยที่นำไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ เขาจึงเริ่มทำการทดลองกับนักโทษชาวยิวที่ยังมีชีวิตด้วยการฉีดสารอันตรายต่างๆ เข้าสู่ร่างกายทั้งสารปิโตรเลียม ไปจนถึงคลอโรฟอร์ม เพื่อดูการทำปฏิกิริยาของสารดังกล่าวต่อร่างกาย และทำการทดลองที่โหดร้ายอีกหลายอย่างโดยเฉพาะกับนักโทษแฝด ซึ่งเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษ นายแพทย์โจเซฟเริ่มทำการทดลองทางการแพทย์ด้านต่างๆในปีคริสตศักราช 1942 ซึ่งเขาได้ทดลองระดับความทนทานของร่างกายมนุษย์ ด้วยการขังเหยื่อไว้ในห้องกักอากาศลดความดัน การทดลองแช่แข็ง การทดลองในน้ำเค็ม ขณะเดียวกันก็ยังมีการทดลองที่มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนา และการทดสอบทางเภสัชกรรม การรักษาผู้ป่วยและบาดเจ็บ ซึ่งเป็นการทดลองสร้างภูมิคุ้มกันโรค และเซรุ่มเพื่อรักษาโรคติดต่อต่างๆ รวมไปถึงการทดลองปลูกถ่ายกระดูกด้วยการผ่าตัดนำกระดูกกล้ามเนื้อ และเส้นประสาทบางส่วนของเหยื่อไปปลูกถ่ายให้แก่เหยื่อรายอื่น อันเป็นเหตุให้เกิดการเสียชีวิตและพิการ นอกจากนี้ยังมีการทดลองประสิทธิภาพของยาซัลฟาลินาไมด์และแก๊สมัสตาร์ด ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อการทดลองวิธีที่จะทำให้บุคลากรในกองทัพอยู่รอด กระทั่งมาถึงการทดลองเกี่ยวกับฝาแฝด จึงขอหยิบยกกรณีของอีวาโมเซสกอร์และมีเลียม เหยื่อฝาแฝดของนายแพทย์โจเซฟ พวกเขาเป็นฝาแฝดใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่ผู้คุมค่ายกักกันถามผู้เป็นแม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตของอีวาไปตลอดกาล เพราะผู้นั้นได้ยกคู่แฝดออกจากผู้เป็นแม่ ซึ่งในตอนนั้นพวกเธอไม่มีทางรู้เลยว่านั่นจะเป็นการเจอหน้าของมารดาผู้ให้กำเนิดเป็นครั้งสุดท้าย อีวาและแฝดของเขาในวัย 10 ปี ถือเป็นเหยื่อการทดลองอันโหดร้ายที่ฉาวโฉ่จากเงื้อมือของหมอโจเซฟ หลังจากอีวาและฝาแฝดถูกนำตัวไปกักขังในคืนแรก ท่ามกลางความหวาดกลัว เพราะพื้นที่เต็มไปด้วยความสกปรกนั้นปรากฏศพของเด็กหญิงจำนวน3ร่างดวงตาเบิกโพลง นาทีนั้นอีวาสัญญากับตัวเองว่าจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีลมหายใจต่อไป เธอและเรียมจะต้องไม่ตายและต้องออกไปจากค่ายมรณะแห่งนี้ให้ได้ อีวาเล่าว่าเขาและแฝดเปลือยเปล่าอยู่เป็นชั่วโมง ในขณะที่ทุกส่วนของร่างกายนั้นถูกวัดขนาดเพื่อเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน และอีวาบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่โหดร้ายและหยามเกียรติเธอ อีวาและฝาแฝดของเธอถูกมัดแขนและขาทั้งสองข้าง เพื่อเจาะเลือดและนำไปที่ห้องแลบราว3ครั้งต่อสัปดาห์ บางครั้งก็เจาะเลือดของพวกเธอไปมากจนเป็นลม เพียงเพราะต้องการทดลองว่าคนจะเสียเลือดได้มากแค่ไหน โดยที่ไม่ตาย ซึ่งในตอนนั้นเธอไม่เคยรับรู้เลยว่าเธอคือผู้ถูกใช้เพื่อการทดลองยีน วันหนึ่งหลังจากที่อีวาและฝาแฝดถูกฉีดยา เธอป่วยหนัก ซึ่งขณะนั้นนายแพทย์โจเซฟพูดกับเธอว่า แย่จัง เธอยังเด็กและเธอจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีก2 อาทิตย์ แน่นอนว่าอีวามองว่าสิ่งที่โจเซฟพูดนั้นถูกต้อง แต่เธอจะไม่ยอมตายเด็ดขาด เพราะหากเธอตายนั้นหมายความว่ามีเรียมฝาแฝดของเธอเองต้องถูกฉีดยาให้ตายด้วย เพื่อผ่าร่างกายของพวกเธอทั้งคู่เปรียบเทียบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องบังเอิญหรือโชคชะตา หรือปาฏิหาริย์ท้ายที่สุดแล้วอีวาและมีเรียมรอดชีวิตและได้รับการปล่อยตัวออกจากค่ายกักกันมรณะในปีคริสตศักราช 1947 อีวาและฝาแฝดของเธอไม่ใช่คนแรกที่ถูกจับเป็นเหยื่อทดลองอันแสนวิปริตนี้ เพราะมีฝาแฝดมากกว่า 1,000 คู่ เนื่องจากฝาแฝดมียีนที่เหมือนหรือใกล้เคียงกัน และนักโทษอีกจำนวนมากที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโครงการวิทยาศาสตร์ และการทดลองของโจเซฟ นอกเหนือจากการเจาะเลือดแล้ว โจเซฟยังได้มีการเจาะน้ำไขสันหลัง การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ โดยไม่ใช้ยาชา หรือแม้กระทั่งการฉีดสารเคมีพยายามเปลี่ยนสีตาให้เป็นสีฟ้า เพื่อให้เหยื่อกลายเป็นชาวอารยัน ซึ่งส่งผลให้ตาบอดชั่วคราวหรือถาวรได้ การทดลองนั้นจะถูกใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาและพัฒนาความรู้ทางพันธุกรรม ซึ่งแน่นอนว่าการทดลองอันบิดเบี้ยวนี้ เมื่อเหยื่อของเขาเสียชีวิตลงก็คงจะมีการชันสูตร เพื่อเปรียบเทียบอวัยวะซึ่งกันและกันระหว่างอวัยวะที่ทำงานปกติและผิดปกติ แน่นอนว่าในโลกของการแพทย์นั้น การทดลองของโจเซฟไม่ได้รับการยอมรับ และถือว่าเป็นอาชญากรรม ท้ายที่สุดการทดลองของเขาก็ถือว่าเป็นการทดลองที่ว่างเปล่าประโยชน์อีกด้วย อย่างไรก็ดีหลังสงครามจบลง เขาสามารถหลบหนีการจับกุมไปได้ มีข้อมูลว่าเขาไปเริ่มทำงานในคอกปศุสัตว์ในบาวาเรีย ก่อนจะหลบหนีไปยังอเมริกาใต้ในปีคริสตศักราช 1949 อดีตนายแพทย์รายนี้แต่งงานใหม่ที่อุรุกวัยในปีคริสตศักราช 1958 จากนั้นจึงได้รับสัญชาติปารากวัยในปีคริสตศักราช 1959 ภายหลังได้อพยพไปยังบราซิลในปีคริสตศักราช 1961 และได้รู้จักกับโวลกัง เกฮาร์ด นาซีเก่าเชื้อสายฮังการี ผู้เชี่ยวชาญจากบราซิล เยอรมนีตะวันตกและสหรัฐชี้ว่า โจเซฟปลอมตัวและใช้อัตลักษณ์ของเกรฮาร์ดสืบมา จึงตามหาร่องรอยของเขาไม่ได้ มีความพยายามติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีเช่นกัน แต่สุดท้ายที่สุดก็ไม่สามารถติดตามจับตัวได้สำเร็จ เนื่องด้วยเหตุผลหลายประการตั้งแต่เบาะแสไม่เพียงพอ เมื่อดำเนินการสืบต่อ ในภายหลังก็ติดขัดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตลง ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกขณะว่ายน้ำ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1979 และถูกฝังร่างในนามของเกรฮาร์ด แต่เมื่อมีการพิสูจน์ทางประวัติทางทันตกรรม ก็ยืนยันได้ว่าร่างนั้นก็คือร่างของโจเซฟ แมงเกเลอร์นั่นเอง ปัจจุบันโจเซฟ แมงเกเลอร์ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป แต่ชื่อของเขายังคงถูกจดจำและพูดถึงต่อไปในฐานะแพทย์ อาชญากรสงคราม และเทพแห่งความตาย รวมไปถึงความโหดร้ายที่เขาได้กระทำในช่วงที่มีคำนำหน้าว่านายแพทย์ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของนายแพทย์โจเซฟ แมงเกเลอร์ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแหล่งที่มาจากวิกิพีเดีย The Coverage BBC ศิลปวัฒนธรรม และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ